สบายดีดิตาซาลาไตเดอ้อสบายดีวัชรุณทุกคนแล้วก็สบายดีพี่น้องทางฝั่งดาวหานำแล้วก็สบายดีพี่น้องทางฝั่งท้ายหานำเดอ้อแล้วก็สบายดีวัชรุณทุกคนทัวร์เมื่อนี้นิตาจะเท่าทุกคนมากลินตาเนาะกับน้องน้องรันฮานค่ะนีวเบิวต์ทีมงานพวกเจ้าสบายดีสบายดีเดียวเวยดียวโล่งห้างนี่ท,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  <laughs> ทุกคนในบุคคลห้องโ <laughs> ดนเขมียเนาะในบุเคลห้องถอดเรถทุกคนเนาะ ไปหาทีมงานย่างน้ำรางเลือนลูกเ้ยลูกตาร้านเด่นร้อนไดเบิ้งทางลงเลาวทุกคนปล่อยฉลุดลงอู้ทางลงทุกคนอู้สิหลอดยู่บทุกคนใส่เบิ้งทางลงเดี๋ยวเบิ้งให้สีสันที่เบิ้งอีกเนี่ยสิแดงลูกเอาเด้อเอาทางลงทุกคนเลย ไปไล้ตลาด้วยดีมากตลาดนกไปด้เดี๋ยวทางลงนอนทุกคนเนาะย่งควยวันนี้ย่งคอายดิทอร้อนเลยยังเซริตาแล้วทุกคนเนาะคนเอ้ย ไอชีรอดบม่หรอกอู้คนทางโลกทุกคนหยาแนงเนาะอะเด้อเออเจ้บกูดมาซุบู่บ้านเห่าการวัดดินโตดินตายข้องนิตากระสีเป็นการที่เราบอเสียเตี่ยวเนาะเจ้ากูดได้นะทุกคนที่บอเซี่ยนิตาเป็นแบบนี้เพราะว่าดินตาเของเจ้งหลางหลายเนาะ พุ่มติตากับเพิ่งพึ่งพิ่งวางแล้วทุกคนว้าวโลกดินน้ำไหนวะเนี่ยทุกคนจยาใช้บึงทางโด้กู้ทางโด้โอเคไหมอ๋อเงาะไปเลยลงมาเลย นี่ปวดสิคะลงมาเลยเดินลงไอเด้อทุกคนเอ้ยคนคนทั้งสองกันยากแซนถึงจะยากเนาะลงอ้อยหักกะแบบเป็นหนองที่แบบนาฮักแ้งตันออกตันหนาหายนาะแต่ก็จะมีเสียงรบกวนเด็กน้อยและทุกคนเพราะว่าเสียงหนามมันจะแห้งเนาะึ๊บตากกัน้องชิ้นมากเนาะตาแบบสุภาพแหง I do. I do. นี่ถา,บา,ากบจักบวีไปเทีย่ยวคอนเสิร์รถามได้ดิเธออิรมาแบบกลุ่มค้าแห้งหัมวมัวนไดนดีแกพโกูด เช่นตะกอนตากในลงมาฮอดตากเป็นยางเรียบร้อยแล้วเนาะนี่จะเป็นน้มกุ๊กตาอ่าดูบ่ายคองติ๊าเองละทุกคนก็เป็นน้มกุ๊กตาที่บปรใหญ่แต่วะนั่นก็โอเคนะในการแดดจี๊ยนะ่างจริงเนาะนี่เดี๋ยวไอ้ตาก็จะให้ดอกที่าขากลุดเมื่อน้ำอากาศดีงามสว้งามเนาะนี่จะเบิง่งว้าว ส่วนนี้มันเป็นย่ามแรกมันกันเลยหนาม,มันโบแห้งถ้าตาบาเป็น,นยน่ามผาญยักษคนหนามันจะแห้งนะกระเจะลงมาแบบหนามแห้งนะทุกคนแต่ว่าอุตส่ากจะเจาะถูดเพราะไฟน้ำไมกันแบบที่เสี่ยงรบกวนเขามาแห้งร้ายเพราะว่าเสื้อหนาวต,ตุ๊กตาลังเนี่ยเขาจะไปเบิ่งเล็กๆดิ่งหน้าข้าถามว่าควางเชื่อที่จ่ากรอาจจะไปดีน้ำลังหงอกเงากระมีนะทุกคนเนี่ยไปกันเลย ใช่ hey. อ้าวเขาว่าเขาว่าจะบูม่าอันนี <recess ed isolation> ้คืออายมายคอาไฟฮะ มาแบบกลุ่มคาแห้งข,ขว,วงมดม้วนได้ดิเกมผกูดได้เหรหลายซ้ำานีนะเรับก็ได้พักกูซ้ำหนีมาสุดท้นแดงแดงแดงเอาไปทำไอ้แล้วมันจะ,จะมีเยอะเพิ่มอีกแนะคออรัาก็จะไปเก็บมอีกเพราะว่าเข้ามาต้องกุบขายเอาทำไอ้ไปจี้ กวา้ยองตากด้วยที่จะทักเลือกเหถ้าเราจะป้าบเอาปูวนี้บอกเท่าไปเก็บอีมจไปไอ้เื่อนในบ่งคนพาเัน่นมาแตกกันก่อนนะมาแตกกันก่อนนะมาแขกกันก่อนพี่เรากว่แล้งล้วแหงรอยเป็น ไปที่ไปอาบไปขนูไปดินหนาไ้เนาะตี่ตัดยันไงยเป็นเาีิบร้อยกรั

โอ้ยุกขนนี่ไม่จเลยทำไมอ้โหโอ้ทกนมีดงกินน้ำเย็ ไปยังไบวนนหรอคอยคอยคอยอติดกล่องเลยเด้อผมจะมาไม่ไหวกล่องแล้วคอยแน่ะไม่ไหวกล่องเลยเจ้โอเคทุกคนดตาราดินน้ำเป็นอย่างเดยวป่อยนอติสตาร์ดิสุนทรสคยบแล้วทุกคนเด้อสตาริสรคดสเด้อขอบใจขีดติสตาร์ดกัฮักสมเนาะขิดหนาขอกันไหมก็ได้ก็จะรียกดไลค์กดแชร์กดแชร์ก็จะให้ติสตาร์ดขีดดใหม่ตัวติไตาทุกคน บ๊ายบายกัง